เกรงใจพี่จัง
เบอร์อะไร
สี่สิบเจ็ดครึ่ง
โอเคพร้อมจ้า slate เข้าจ้า
ไอ้เบอร์
ต้องพร้อมค่ะ slate ขาจ้า
เอ้ยมันสวยว่ะรุ่นเนี้ย
เป็นดี
อี พี สามสิบสองเบรกสอง
รองเท้าใหม่ให้เหยียด
กินข้าวต้มเหรอ กินแบบว่ายำหมูบะเต็งแบบนั้น อ่ะคุยกันต่อนี่งานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเอ่อคอนเสิร์ต
ครับ
เอ เอฟ
เอ เอฟ Virgin Concert
โอเคครั้งนี้ยังไงคะรวมคู่จิ้น แทบจะหมดบ้าน
มีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันครับ
สี่คู่
มี TAOKACHA
อ่า
มีไบรท์เนสครับ
อ่า
มีเอมน้ำ แล้วก็มีน้องเบนซ์น้องมาริวครับ
อ่าด้านนู้น
ใช่แล้ว
วันนี้ก็มากันนะคะ
ครับ
แบบแต่ละคู่คู่จิ้นแต่ละแบบมันมันจะมี character แตกต่างกันไหมอย่าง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 
คู่เราใช่ไหมฮะ
ของเราเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ซี
เออ
คู่ซี
ย่อมาจากสีมองเทงเลย
ซีแง่แก่ครับผม
เอา สียังบึก
สีสี
เออ
คู่สีกันส่วน
คือยังไงคือคือแบบเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันรู้ใจกันไว้สงบอย่างนี้เหรอ
อ่า
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
เออ อ่ะอีกคู่หนึ่งอ่ะไบเนสเนี่ย
ไบรท์เนสเป็นคู่กัด ใช่ไหมใช่
เออ
พูดแล้วต้องใช่
แล้วกัดเอาเลือดออกเลย
หมายถึง จิกกัดกันแบบน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อ๋อ อ๋อเหรอ เหมือนหนังไทยในหนังไทยอย่างเงี้ย
ประมาณ
อ่าอ่ะอีกคู่หนึ่ง
น้องเอมน้องน้
เออเออเออ
น้องเอ็มน้องน้ำ
ำคู่แซ่บ
อ๋อเหรอเขาแซบยังไงคะ
ก็นั่นแหละฮะ
เอาพริกป่นสาดใส่
แสบแสบแสบครับ
เออเขาแซบยังไงเขาแซบยังไง
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาเผ็ดนะครับ
เหรอ
เผ็ดแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะเวลาน้องๆเขาเต้น
อ๋อ
เหรอรู้ได้ไงเห็นตอนไหน
ก็
ทำไมไม่ชวน
เขาบอกมาอย่างนั้น
ไหนนี่เอ็มเอ็มนี่น้ำเอ็มนี่น้ำ
คู่
เอาคู่เลยเหรอ เฮ้ยไม่ต้องคู่เลยเหรอ
เอาหยุดเว้ยหยุด อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
อะไรวะ
น้องเบนซ์
เบน
น้องเบนน้องมาริว
น้องเบนซ์น้องมาริว
เออ เบนกับอะไรเขาเขายังไงกันคะ
อันนี้คู่ใหม่ตามมันครับผม
เหรอ
ยังสดสดร้อนๆจริงๆเลย
ยังแบบหวานฉ่ำจ้ำโบกกัน เออนี่ได้ถามเลยดิสมมุตินะสมมุตินะ
สมมุตินะ
เออพี่บอกแบบเนี้ยต้องจิ้นกับคนหนึ่งในบ้าน เอ เอฟ เพราะว่าฉันเหมาะกับใคร
ไม่ไม่ผม
พี่ไทย
อันนี้ว่า
พี่ไทยพี่ไทยพี่โจพี่โจ พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย พี่ไทย พี่ไทย พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย
ฉันรู้แล้ว บอยพิษณุ
แล้ว
พี่ไทยพี่ไทยต้นพี่ต้น
ไอ้ตุ้ยไง
พี่รอน
อ๋อ หลานฉันเองหลานฉันเอง
อ้าวร้านนี้ไม่จิ้นแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ได้เวลา
เหรอ เหมือนเหมือนสัตว์เนี่ย
พี่รอน
นี่สมัย เอ เอฟ ห้า นี่ แฟนคลับรอน
รอนเนี่ย อยากจิ้นไหมฮะ
เนี่ยถือป้ายเดี๋ยวฉันจะทำแล้วนะจ๊ะ
เป็นไงพี่
อะไรนะ
เป็นไง
มีเสียงสะเทือน
หุ่นใกล้เคียงกันใกล้เคียงน่าจะฟัดกันได้
เออ เออโอเค คู่เราจะถือเป็นคู่คู่ใหญ่สุดใน เดี๋ยวก่อน
ใครเรียกลุง อายุยี่สิบหกเรียกลุงเนี่ยนะ
รุ่นพี่สุด
เขาเรียกว่าอายุงานมากกว่า
เออ อาวุโสสุดอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นลุงเขาอย่างเงี้ยเหรอ ซีกันจนแบบเออรู้ไส้รู้พุงกันหมดอย่างเงี้ยไอ้เรื่องความชอบประทับใจไงถามมันมาเยอะแล้ว
ครับ
ไม่ชอบอะไรกันละกัน
เอามาวันเนี้ย
เฮ้ยเราเราคนเราอ่ะรัก
เอากี่อย่างพี่
รักกันมันต้องพูดแบบเป็นเพื่อนสนิทกันมันต้องจริงใจบอกกัน
ใช่ ใช่
อ่ะ
มีรักต้องมี
บอกคนละอย่าง
คนละอย่างอีกเหรอ
จนกว่าพี่จะพอใจ
อาให้อาจารย์พูดก่อนเลย
อากาชา
ฟังเป็นคนที่ขี้เกียจตื่น
เวลา
ต่างจังหวัด
อุ้ย